คืออะไร หลินบ่เข้าใจ ออกไปเถอะครับไม่เป็นไรคือหยัง มันเซ็กซี่โพด เขาสิจกลำไยน่ะ อู้ย มันเป็นการแต่งตัวแบบ เออ ไผสิจกล่ะเนาะ บ่ให้จกก็แล้วแหล้ว ข้อยมักการแต่งตัวเพิ่นเดะแบบ มันแบบ ดูมีเสน่ห์มาก น้ำของบักกวางยังกล้าข้ามมาสิย้านหยังส่ำข้าวเหนียวหมูปิ้ง เอาจริงน้ำของบักกวางก็นั่งรถมาเนาะ แล้วอีกอย่างนะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งจักเพิ่นใส่อิหยังจักใส่มนต์มหาเสน่ห์หรือใส่เอ่อยาเบื่อหนูยาอิหยังกินเข้าไปซักแงกๆๆๆเข้าเฮ็ดแนวใดบ่ได้พ้อหน้าพ่อหน้าแม่เด้อเนาะ มาหาเงินให้เพิ่นใช้บัดแฮ่งตายซ้ำ อุ๊ย <laughs> เราต้องระวังตัวไว้ก่อน เดี๋ยวนี้มันไว้ใจคนยากเด้ ขนาดคนที่แบบว่าอยู่นำกันคุมื้อคุมื้อยังฆ่ากันตายก็มีเนาะ แล้วจักแม่นไผเราไปไว้ใจเพิ่นมันก็ อืม เป็นตาย้าน น่า น่ารักแท้แม่นางขอบคุณครับ เว้ย ให้มันน่ารักคือว่าแหน่เถาะ อืม รู้สึกว่าหน้าเจ้าของนั้นบ่โอเคเดะตอนนี้ <laughs> เอ้า หน้าจอหลินมันคือแมบๆๆๆล่ะมันเป็นอิหยังนี่ อืม เอาเลย ผมเชยนะครับ ก็จะไปเป็นลูกศิษย์เอ่อพี่ลำไยแต่ว่าเสียงมันไม่ได้อะดิ อืมพ่อ สองแสนเอาไปเลย ไม่เป็นไรครับ เอาคุณอลิสา เงินเจ้าเด้น่ะ สิเอาไปเลยจั่งใดล่ะสองแสนว่าซั้น เงินคุณก็คือเงินคุณครับ ผู้ใดสิกล้าเอามาใช้สุรุ่ยสุร่ายล่ะเนาะ เออ จักแม่นผู้ใดอะเอาเงินเพิ่นมาบ่แม่นแนวตั่วล่ะ อ้ายว่าสิไปหาตั๋วสาวลาวคือจั่งพ่อใหญ่ที่มาจากเชียงรายน้องว่าอ้ายสิดังบ่ <laughs> เว้ย อย่าหาเฮ็ด เสียหน้าเสียตาเจ้าของ อย่าหาเฮ็ดเถาะ เอ้า หน้าจอมันคือเป็นแมบๆๆๆวะ เป็นอิหยัง หือ เป็นอิหยัง เน็ตเบิดเน็ตตัดสปีดแล้วเขา เขาสิเฮ็ดอิหยังกับกล้องข้อยล่ะ เอ้อ อย่า อย่าไป อย่าไปหาเฮ็ดเถาะ ไปหาตั๋วสาวลาวว่าซะ สิดังคือเลาบ่ เอ้ย เสียหน้าเสียตาเจ้าของ <laughs> เจ้าสิไปตั๋วเฮ็ดหยัง คันมักก็ไปขอแบบ อืม บ่แม่นสิไปตั๋วเนาะ เอา สบายดีสาวหลินคนสวย มักเสียงหัว อืม บ้านโคกทั้งสาวงามว่าซั้น ทั้งโดนบ่าวหลอก ดังทั้งสาวหลอกอิหยัง สุดท้ายยูทูบเบอร์ดัง เออ แม่น สุดท้ายยูทูบเบอร์ดัง บ่าวเตียงทองชนคนตายอีกแล้ว อ้าว แม่นซะบ่ บ่ได้ตามข่าวเพิ่นแหม คุย ฟิลเตอร์แบบรับบ่ได้ เอ็นดูทุกคนนี่คือใส่ฟิลเตอร์นะคะทุกคน <laughs> รับบ่ได้บ่ใส่ดีกว่า อ้าว คือว่าบ่าวเตียงทองชนคนตายอีกแล้ว เอ้า คือว่าจั่งซั้น เห็นมาหมดแล้ว ถามอ้ายนี่ พุ่นนะ สนใจเรื่อง อ่า บ่าวเตียงทองชนคนตายนี่แหละ อีกแล้วคือจั่งใด ชนอีกแล้ว หลินบ่ได้ตามอ้ายเพิ่นแหม เลยบ่รู้ ทำงานเหนื่อยไหมครับน้ำฝนติดตามเสมอนะ จากเด็กช่างกล ว้า ขอบคุณค่ะ วันนี้เหนื่อยมาก สภาพคือแบบทรุดโทรมมากเลย ทรุดโทรมมากเลย สภาพคือดูไม่ได้เลยนะคะ ขนาดใส่ฟิลเตอร์ยังไม่รอดนะ เอ้า มันก็เป็นหนัดแมบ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 วะ ค้างอีหลีทุกคน เกิดอิหยังขึ้น